นี่ครับวิธีการตัดยางที่ถูกต้องนะครับ ถ่ายะครับถ่ายะ
อยากวันนี้ส่วนนี้ยางแก้นะครับต้องไม่ต้องตัดซ้ำต้องตัดซ้ำส่วน จะลงโจ้วันนี้
ยับไม่เห็นขึ้นไปมัน
ดูนะ
อยู่ไหมครับ นี่ครับ ตอนที่สองนะครับ
ผารานะครับตอนนี้ เคียงดำปิกด้วย เดี๋ยวครับคุณนี้ชาวซ้ำเลยครับคุณนี้ ชาวยาวเป็น พารากันตอนนี้ อันนี้ดับเบิลสองนะครับ
ตอนนี้เฟสนะครับเฟส อยู่หนังปีดนะครับอ๋อดีครับส่วนนี้ครับ อย่างแก
ตอนนี้ก็พารากับเปลือกขนหน้าเลย ตัดส่วนนี้ต้องมีคมจริงๆเนาะ
นี่ครับ เปลือกหน้าครับ พารานะครับ
พารา
แหล่ง่ายครับพาราไม่น้ำเรื่องกับน้ำยางสีดำนะครับ ตอนมันจะไม่เหมือนกัน
นี่มันเล่นนอนทองไงได้
นี่ครับมันจะขี้นวลทองนะครับพารา
ไม่รู้เลย
นี่ครับ ตรงซอยบางๆนะครับ วิธีการตัดยางที่ถูกต้อง
เยอะๆครับเยอะครับ ช่วงนี้ยางหมดเลยใบมันหมดต้นเนี่ย
นี่ครับอยู่นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ได้ทำคลิปต่อๆไปนะ
ชีวิต
จูด
เด็กบ้านๆนะครับ ตัดยางครับ
ไป
นี่หน้าสูงนะครับ
หน้าสูงครับส่วนมาก ถ้าไม่หน้าสูงก็หน้าต่ำครับ <laughs> ไม่มีพอดีเลย
นี่ครับมือตัด มือตัด ตาเอ็กซ์ล้อเดียวครับ
มือบอง มือบอง
มือบอง
มือบองนี่นะ ตัดชุดโคน <laughs> ตัดชุดโคนอยู่
นี่หน้าต่ำนะครับ ตัดยากนิดนะครับ หน้าต่ำ
ถ้าหน้าต่ำต้องหมอบน้อยๆ นะครับ
โอ้ ดีนะครับต้นนี้ เลยปี๊ด เลยปี๊ดครับ
เจาะเต้า ไป สู้ ไป
ต้นต่อไปนะครับผม นี่ครับ เพิ่งมาได้เบอะหน้าสูงไม่กี่วันนะครับ
ถ้าว่าเพิ่งเบอะหน้าเดี๋ยวๆ ต้องสอยหน้าหน้าอีกครับ ยางมันได้ออก
แงะโค้งนะครับ
มาลงแล้ว ไป
ต้นต่อไปนะครับ นักจ่ายจ่ายนะครับ บายบายหมด
<laughs> บายบายอยู่เลยนะ
นี่ครับ หน้าต่ำมันจะตัดแบบนี้นะครับ ตัดลำบากนิด มันต้องนั่งตัดนะครับ
ไป ต้นนี้ครับออกดีมากครับ
แต่เจาะนะครับ <laughs> เจาะใหญ่ไปนะครับ ใหญ่ไปไหนครับเจาะ
ชาบเต็มครับตอนนี้ ชาบเป็นเจาะ เจาะรู
ต้นใหญ่มากครับต้นนี้ ตอนเราดึงเราต้องระวังนะครับ ชุดข้าวโลตัสและเหนียวอะไรนะครับ
เดี๋ยวทำการกันแล้ว
โอ้ ดีนะครับต้นนี้ โอ้ ดีมาดี เหล่เจาะได้ครับ ใหญ่ได้แบบนี้ ใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับ เจาะ เต็มนะครับตอนนี้ เต็มเจาะเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวว่าเช้าผมถ่ายตอนเก็บให้เลยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ